여러분 모두는 흩어진 제자입니다.
พวกเราทุกคนก็คือสาวกผู้กระจัดกระจาย
예배할 때 성령의 역사 일어납니다.
เมื่อเราทำการนมัสการ
자, 지금 무슨 일이 일어나느냐?
การงานของพระวิญญาณ บริสุทธิ์จะเกิดขึ้น ตอนนี้มีการงานแบบไหนเกิดขึ้น
흩어진 제자들의 사역.
ก็คือการทำพันธกิจของบรรดาสาวกที่กระจัดกระจาย
먼저
งั้นอย่างแรกเลย
흩어진 제자들과 여러분이
พวกเราที่เป็นสาวกผู้กระจัดกระจาย
자신의 가치부터 알아야 됩니다.
เนี่ย อย่างแรกขอให้คุณรู้จักคุณค่าของตัวคุณเองก่อน
가치를 잘 모르고 있는 사람들이 많아요.
เพราะมันมีผู้คนมากมายค่ะที่ไม่ค่อยรู้จักคุณค่าของตัวเองฉะนั้นพระเจ้าเนี่ย
하나님은 여러분을 완전 영적인 제사장,
พระเจ้าได้เรียกเราเพื่อให้เป็น
왕, 선지자로 부르셨어요.
ปุโรหิต กษัตริย์และผู้เผยพระวจนะทางฝ่ายวิญญาณ
베드로가 이걸 핍박 때 깨달은 겁니다. 베드로전서 2장 9절에 보면요.
ซึ่ง เปโตรตระหนักเรื่องนี้ได้ตอนที่เขาถูกข่มเหงในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่ 9
그래도 사람을 존중하되 사람 중심하면 안 돼요, 여러분은요.
ฉะนั้นเราจะต้องให้เกียรติหรือเคารพผู้คน แต่เราจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ผู้คนไม่ได้
여러분은 세상 사랑하지만 하나님 중심이라 해야 돼요.
ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะรักโลกก็ตาม แต่เราต้องมีศูนย์กลางที่ พระเจ้า
남은 자,
เป็นผู้ที่เหลืออยู่นักเดินทางและผู้พิชิต
순례자, 정복자입니다. 여러분은 이 시대 살릴 파수꾼입니다.
พวกเราคือคนยามที่จะกอบกู้ยุคนี้
꼭 명심해야 돼요.
ฉะนั้นขอให้เราจดจำสิ่งนี้เอาไว้
파수꾼인데 파수꾼은
เป็นคนยาม
망대가 필요한 겁니다.
คนยามจำเป็นต้องมีป้อมปราการ
더 놀라운 거는
หรือสิ่งที่อัศจรรย์มากกว่านั้น
여러분은
คือ
이동하는 망대입니다.
พวกเราคือป้อมปราการที่เคลื่อนย้ายได้
그래서 흩어진 자예요.
เพราะแบบนี้ถึงเรียกว่าเป็น
사실은 성막도 보면요, 이동하도록 돼 있어요.
สาวกกระจัดกระจาย เป็นผู้ที่กระจัดกระจายในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
여러분이 이
มันเกิดการ เคลื่อนย้ายนั่นเอง
빛을 비추는 파수꾼이기 때문에
เ ป็นเหมือนเต็นท์พลับพลาที่เคลื่อนย้ายได้ งั้นถ้าพวกเราฉายแสงสว่างออกไป
사람 살리는
ในฐานะคนยามเนี่ย และ กอบ
빛을 가지고 있는 것이죠.
กู้ผู้คนเนี่ย เราก็สามารถที่จะฉายแสงสว่างให้พวกเขาได้
이 망대, 등대는 가장 중요한 게 빛이에요.
เพราะว่าป้อมปราการนี้หรือว่า เสา
어둠에 있던 사람들이 빛을 보고 오고,
ไฟเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไฟหรือแสง
위험 속에 있는 사람 빛을 보고 사고 이렇게 됩니다.
ฉะนั้นเราจะต้องฉายแสงของเราเนี่ยให้กับบรรดาผู้ที่คนที่อยู่ในความ
그래서 꼭 기억해야 됩니다.
มืด คนที่อยู่ในวิกฤต ผู้คนเหล่านี้เราต้องฉายแสงให้กับเขาฉะนั้นขอให้เราจดจำสิ่งนี้เอาไว้
사무엘상 이 7장 1에서 4절을 보면요,
ถ้าเราไปดูนะคะ
우상 막는 영적 사역이 먼저 벌어졌어요.
ในพระธรรม1 ซามูเอลบทที่7 ข้อที่1ถึง4เราจะเห็นถึงการงานทางฝ่ายวิญญาณที่ยับยั้งรูปเคารพ
여러분이 꼭 기억해야 됩니다.
ฉะนั้นพวกเราจะต้องจดจำเอาไว้
영적 승리부터 먼저 해야 됩니다.
ขอให้เริ่มต้นจากการมีชัยชนะทางฝ่ายวิญญาณเป็น
여러분이 안 믿는 게 하나 있어요.
อันดับแรก
그 이름으로 기도하면 응답이 일어납니다.
มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เชื่อ นั่นคือเรื่องอะไรคือการที่เมื่อเราอธิษฐานโดยพระนามของพระองค์เราจะรับคำตอบ
반드시
คำตอบจะมาอย่างแน่นอน
이 미스바 운동이
การ เคลื่อนไหวมิสปาคือการงานที่เรื่องราวเหล่านี้นั้นเกิดขึ้น
이런 일이 벌어진 거예요. 여러분이
พวก เรา
여호와의 이름 되는 예수 그리스도 이름으로 흑암 권세를 멸할 때 반드시 응답은 옵니다.
เวลา ที่เราทำลายอำนาจแห่งความมืดลงเนี่ยโดยพระนามของพระเยซูคริสต์โดยพระนามของพระเยโฮวาห์ในตอนนั้นคำตอบจะ
믿으셔야 돼요. 지금
มาถึงเรา
여러분이 내일 예배할 때,
ต้องเชื่อในวัน พรุ่งตอนเนี้ย
여러분을 기도할 때 이 역사는 일어납니다.
ในวันพรุ่งนี้ที่เราจะถวายนมัสการก็เหมือนกันในการที่เราอธิษฐานเราต้องเชื่อว่าการงานพระเจ้าจะเกิดขึ้น
두 번째는 뭡니까?
อย่างที่สองคืออะไร
미스바에 모인 겁니다.
มิสปาคือที่ที่มันรวมตัว
이 모임은 뭘 말합니까?
กัน การรวมตัวกันในที่นี่เนี่
몇 가지 꼭 기억해야 됩니다.
ยพูดถึงอะไร มีบางสิ่งที่เราจะต้องจดจำ
블레셋이 아닙니다.
ไม่ใช่ฟิลิสเตีย
근본 문제 해결이 돼야 돼요.
ต้องแก้ไขปัญหา รากเหง้า
꼭 기억해야 됩니다.
ต้องจดจำเอาไว้
너희들은 전부 여호와께 돌아오라.
ว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยจงกลับมาหาพระเยโฮวา
모든 우상으로 여호와께 돌아오라.
จงละทิ้งรูปเคารพทั้งหมดและกลับมาหาพระเยโฮวา
지금까지 모든 지도자들은 블레셋 핑계 댔어.
งั้นตอนนี้ผู้นำมากมายกำลังกล่าวโทษอ้างว่าเป็นเพราะฟิลิสเตียแต่
아니죠.
แท้จริงแล้วไม่ใช่
옳은 지도자 하나 딱 나오니까 사무엘이 블레셋 핑계 아닙니다.
แต่วันหนึ่งมีผู้นำที่ถูกต้องเกิดขึ้นนั่นคือซามูเอล
너희들이 여호와께 돌아오라.
ซามูเอลบอกว่า ไม่ใช่อ้างฟิลิสเตีย
그랬더니 완전 흑암이 무너져.
เป็นเพราะพวก เราต่างหากนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยจงกลับมา
블레셋이 무너지기 시작했어요.
มันเลยทำให้พลังแห่งความมืดทั้งหมดล่มสลายอย่างสิ้นเชิงฟิลิสเตียก็ล่มสลาย
세 번째 그 기억하세요. 순회 사역입니다.
เริ่มล่มสลายแล้วต่อมา การทำภารกิจในการออกเดินทางหรือการแสวงหาบุญนะคะ
지금 여러분 뭘 봐야 되느냐? 사업도 전도도 뭘 봐야 되느냐? 빨리 전체를 봐야 돼요.
ฉะนั้นเราจะต้องรีบเห็นภาพ รวม
전체 속에 있는 제자,
เราก็ต้องเห็นสาวกที่อยู่ใน ภาพรวม
이걸 봐야 됩니다.
เราจะต้อง เห็นสิ่งนี้
아직도 안 나왔어요. 미국의 5,000 대학을 바라보는 반드시 제자 한 명 있을 거 아니에요?
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะคะฉะนั้นในมหาลัยที่อเมริกาเนี่ยกว่า
그걸 봐야 돼요.
5,000 แห่งต้องมีอย่างน้อยเนี่ยมากกว่า1คนแน่นอน
미국에서 누가 진짜 영어 잘하는 우리 한국 사람이,
ฉะนั้นคนเกาหลีที่
또 미국 사람 갖고는 안 돼, 아직.
เก่ง อังกฤษมากๆ
영어 진짜 잘하는 한국 사람, 완전 복음 깨달은 자가 5,000개 대학을 놓고 한번 만들어 보세요.
ฉะนั้นคนที่ตระหนักนะคะในเก่งภาษาเกาหลีมากๆเนี่ยลองเข้าไปดูในเรื่องของ 5,000 มหาลัยเนี่ย
반드시 한 명 이상은 있습니다.
แน่นอนมันจะมีมากกว่า1 คนแน่นอน
요거 찾는 겁니다.
ให้เรา ค้นหาสิ่งนี้
요걸 전체 복이라는 겁니다.
นี่แหละเราเรียกว่าเป็นการมอง ภาพรวม
아직 요거 깨달은 제자들이 없어요.
ยังไม่มีสาวกคนไหนนะคะที่ ตระหนักเรื่องนี้
다락방 계속하면 안 돼요. 그건 구역 예배지.
ฉะนั้นเราจะแค่ได้รับ
그렇죠?
ฟังต่อเนื่องไม่ได้
다른 데 제자 찾아가야 될 거 아니야.
มันเป็นเพียงการนมัสการในแบบว่าเขตพื้นที่ใหญ่เท่านั้น
내일 경남노회 재직 세미나에서 좀 얘기하려고 합니다만은
เราควรจะไปตามหาแบบ สาวก
서로 다 잘 봐야 돼요.
ในวันพรุ่งนี้อาจารย์จะมีการพูดในสัมมนานะคะ
뭐 제자는 그렇게 잘해줄 필요도 없고 잘해줘서 오는 건 제자 아닙니다.
Presbyterian นะคะ Presbyterian ที่คยองนำงั้น
그렇죠?
เดี๋ยว
제자는 오직 그리스도만 했는데 깨달아. 그게 제자예요.
จะต้องดูอีกครั้งหนึ่ง
이 사람을 찾아라 이거예요.
สาวก เนี่ยคือคนที่เข้าใจพระคริสต์นั่นเองคนแบบนั้นคือสาวกเราต้องตามหาคนแบบนั้น
이 말을 왜 그렇게도 못 알아듣는지 제가 영도 처음 들어가서
งั้นตอนที่ อาจารย์เข้าไปยองโดครั้งแรกเนี่ย
일단 영도 전체 복음을 들어야 될 거 아닙니까?
ครั้งแรกอาจารย์ก็คิดเลยว่ายองโดทั้งหมดเนี่ยต้องได้ยินข่าวประเสริฐก่อน
뭐 방송이면 좋게 내가 방송할 수 있는 상황이 못 되잖아요.
แน่นอนถ้าเป็นการออกอากาศก็คงจะดีแต่ในตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันไม่ได้
그리고 기도하면 다 답 나와요.
พออธิษฐานไปคำตอบทั้งหมดก็เกิดขึ้น
쉽게 발견해서.
ก็เลยได้ค้นพบวิธีการอย่างง่ายๆไปหาสำนักหนังสือพิมพ์
신문사 지국이 있더라고요.
นั่นเองสำนักงานเกี่ยวกับ
그거 보니까
หนังสือพิมพ์
새벽신문도 있지만은 국제신문, 부산일보 다 있어.
แล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ในตอนเช้านั่นเองเป็นหนังสือพิมพ์ที่มี แบบ
돈도 얼마 안 줘요. 조금 그냥 밥값 주고 이 종이 신문 하나씩 끼워달라.
ที่ คุกเจ แล้วก็ปูซานอินโบ ตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้มีเงินมากนัก
그때만 해도 거의 신문을 봤어요.
ก็อาจารย์ก็ได้เอากระดาษมา
그리고 신문에 딱 들어온 신문 여기가
แผ่นหนึ่งลงหนังสือพิมพ์
요만한 종이 하나 있거든.
มันจะมีกระดาษประมาณนี้
그게 내가 질문 몇 가지 한 거예요.
เล็กๆอาจารย์ก็เลยทำแบบเป็นลงข่าวแบบ
그 사람들에게 진짜 중요한 질문을.
ในนั้น แล้วก็เห็นว่าพวกเขานั้นสำคัญมาก
그러니까 영도 확 뒤집어진 거잖아.
แล้วพอทำเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการพลิกที่ยอง
그걸 노려야 돼요.
โด
전체 거기. 순회사에 그 뭐 사무엘 서서 놀러 다니겠습니까? 그 다니면서 말씀 심어주고 제자 키우고 그렇게.
ฉะนั้นเราเนี่ยก็จะต้องสร้างสาวกนั้นแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า
예, 그리고 특별한 후대 사역.
โดยเฉพาะต้องทำพันธกิจรุ่นหลัง
여기 중요한 게 뭡니까?
สิ่งที่สำคัญในจุดนี้คืออะไรพันธกิจรุ่นหลัง
신분과 권세.
เรื่องสถานภาพและสิทธิอำนาจ
이날 이후로
หลังจากวัน นั้น
여호와의 신에 크게 감동되니라.
พระวิญญาณของพระเยโฮวาก็ ประทับ
다윗이 간 곳에 악신이 쫓겨나가.
อยู่กับ เขา ดาวิดที่ไหนที่เขาไปพลังความมืดนั้นความชั่วร้ายนั้นถูกขับไล่นี่แหละคือสิทธิอำนาจ
권세입니다. 이거 모르면 우상에 빠져 죽는 자 이해 못하잖아요. 반드시
คนที่จม อยู่ในรูปเคารพผู้ที่ตายเนี่ยเขาไม่มีทางเข้าใจ
여러분 내일 예배할 때
เรื่องนี้ได้
굉장히 중요한 응답이 이루어지는 시간이에요.
ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ที่เราจะถวาย นมัสการถือว่าเป็นเวลาที่คำตอบที่สำคัญจะสำเร็จ
예배 우습게 보면 안 돼요. 오늘 이 핵심 모임은 전체 세계와 문이 열리는 시간.
ฉะนั้นเราจะดูถูกการนมัสการไม่ได้ในวันนี้เองก็เช่นกันเรา
그렇죠?
มารวมตัวกันทั้งหมดเนี่ย
우리 지금 전 세계가 같이 예배하잖아요.
เพื่อฟังคอเมสเสจ
오늘 특히 우리 싱가포르에 많은 제자들
เราเนี่ยร่วมการถวายนมัสการทั้งหมดเลย
우리 줌으로 다 내가
โดยเฉพาะเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยกับสาวกที่อยู่สิงคโปร์อาจารย์ก็ได้ทำการสื่อสารกับเขาผ่านทางซูม
대화하고 이렇게 하거든요. 그래서 하면서 아, 이런 것도
พอทำไปก็เห็นว่า
줌으로 나하고 말 게 아니고 전체 보는 데서 할 수 없을까?
มี ความคิดไปว่าไม่ใช่แค่ซูมแต่ว่าเราจะสามารถทำยังไงให้มันได้แบบได้ครบได้เห็นทั้งหมด
이런 생각을 해봤어요. 왜냐하면은 군데군데 너무 중요한 제자들이 있는 거예요.
เพราะว่าในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมีสาวกที่สำคัญมากมายอยู่ที่นั่น
이런 제자가 또 그런 제자를 찾으면
แล้วสาวกแบบนี้เนี่ยถ้าเขาไปเจอสาวกคนอื่นอีกการทำภารกิจโลกเนี่ยสำเร็จแน่
세계복음화입니다. 그래서
ฉะนั้น
오늘 새생명교회와
วันนี้ นะคะ
메시지 듣는 많은 분들, 또 싱가포르 팀들이
คริสตจักรเซเซงมยอง ผู้ที่ฟังเมสเสจ
정말 제자 찾는,
แล้วก็คริสตจักรที่สิงคโปร์นะคะขอให้ค้นพบสาวกที่แท้จริง
제자는 삐지지 않습니다.
สาวกจะไม่ งอนค่ะ
그건 제자 아니에요.
คนที่ขี้งอนไม่ใช่ สาวก
제자는 시험 들지 않습니다.
สาวกจะ ไม่ถูก
그건 제자 아닙니다.
ทดลองค่ะเพราะนั่นไม่ใช่สาวก
제자는
เพราะสาวกเนี่ย
이익 손해 없습니다.
จะไม่มีเรื่องของการสูญเสียผลประโยชน์
그건 제자 아닙니다.
คนแบบนั้นไม่ใช่สาวก
제자는요, 오직 그리스도 하나로 딱.
สาวกเนี่ยคือคนที่มีคำตอบโดยพระคริสต์ผู้ เดียวเท่านั้น
이런 제자를 찾아라 이 말이에요.
เนี่ยหมายถึงว่าให้เราค้นหา สาวกที่เป็นแบบนี้
이런 제자가 막 이 교회에 막
แล้วสาวกที่เป็นแบบเนี้ยเมื่อรวมตัวกันที่คริสตจักรนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกอบกู้โลกทั้งโลกเนี่ย
모이들기 시작하면요, 전 세계 살 거예요. 제자는
สาวก
실수했으면 했지 인본주의 쓰지 않습니다.
เขาทำผิดพลาดก็เขาก็ผิดพลาดแต่เขาก็จะไม่ใช้มนุษย์นิยม
그렇잖아요. 그래서
ฉะนั้น
가장 먼저 영적인 걸 봐야 되죠.
เราต้องเห็นสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณก่อนเป็นอันดับแรก
그 다음에 뭡니까?
ต่อมาคืออะไร
현실을 정확하게 보는 겁니다.
เราจะต้องมองเห็นความเป็นจริงเนี่ยอย่างชัดเจนสภาพการจริงอย่าง ชัดเจน
그러고 난 뒤에 흩어진 제자들이 만들 마지막 게
แล้วสิ่งสุดท้าย ที่จะสร้างให้เป็นสาวกที่กระจัดกระจายคืออะไรคือระบบโดยเด็ดขาด
절대 시스템. 절대 시스템이
ระบบโดยเด็ดขาด
이게 제자입니다.
คือสาวก
저는 이제 우리 가마 이게 렘넌트들하고 이제 우리 찬양팀들 많은 팀들을 보면서요.
พออาจารย์เห็นนะคะนิ่งๆแล้วก็มองดูเนี่ย
이 친구들이 제자, 이 지금요
พวก
5천 종족 살릴 수 있는 제자들이에요.
ผู้ทำภารกิจนะคะทีมสรรเสริญของเราทีมต่างๆเนี่ยเห็นพวกเขาเหล่านี้รู้ว่าพวกเขาคือสาวก
그 체력도 키우고 기도해야 돼.
คือคนที่กำลัง กอบกู้
어마무지한 지금 문들이 남아있다.
5,000 กลุ่มชนชาติเราเนี่ยต้องอธิษฐานแล้วก็ทำการ
그래서 여러분들이
ฝึกฝนในเรื่องของความสามารถ
이 세계복음화할 준비를 지금부터 해야 돼요.
ฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเตรียมแล้วนะเตรียมในเรื่องของการทำภารกิจโลก
그래서 언제든지 집중 기도와 호흡, 음식 다 분간해야 되고, 이제.
ฉะนั้น เราจะต้องดูแลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอธิษฐานจดจ่อหายใจลึกซึ้งเรื่องอาหาร
네 가지로 가지고 건강 유지할 수 있습니다. 세계복음화할 수 있는 준비를 해라.
สี่สิ่งนี้นะคะจะสามารถรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้คงอยู่ได้แล้วขอให้เราเตรียมที่จะสามารถทำภารกิจโลกอธิษฐานด้วยกันค่ะแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์
기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다. 오늘
วันนี้
새생명교회에서 전 세계 제자들이 함께
ที่คริสต จักรเซเซงมยองกับ สาวกทั่วโลก
기도할 수 있는 시간 주심을 감사드립니다.
ได้มารวมตัวกันขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบเวลาแห่งการอธิษฐานนี้ให้กับพวกเรา
세계화의 문이 열려지게 하옵소서.
ขอพระองค์ทรงเปิดประตูเพื่อการเป็นสากลโลก
전 세계 참 제자들만 일어나게 하옵소서.
ขอให้ทั่วโลกนั้นจะเกิดเพียงแค่สาวกแท้เท่านั้นเกิดขึ้น
오직 복음만 증거되게 하옵소서.
ขอให้ ถ่ายทอดแค่ข่าวประเสริฐ เท่านั้น
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
아멘.